สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong ปกติผมไม่ค่อยอยากจะออกข่าวออกสื่อ โดยเฉพาะอะไรที่มันใหญ่โต ยกเว้นเรื่องที่มันเป็นข่าวเท็จ และนักวิชาการท่านอื่นไม่ออกมาพูด หรือไม่มีความรู้ และบังเอิญผมมีความรู้ ผมถึงพูด เรื่องแหล่งลิเธียมของไทยก็เช่นกัน นี่รวมถึงเรื่องตั้งแต่ขุดคลองไทย ที่ผมไม่อยากพูด แต่โชคดีที่เขายกเลิกโครงการ ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องที่ฮอตในขณะนี้ก็คือ Land Bridge มีคนออกมาพูดแล้ว ผมก็ไม่จำเป็นต้องพูด ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อน มีข่าวเรื่องแหล่งลิเธียมขนาดใหญ่ของโลกอันดับสามของโลกอยู่ในประเทศไทยที่พังงา แล้วผมก็นึกว่าจะมีนักวิชาการเหมืองแร่หรือธรณีวิทยาของไทยออกมาพูด แต่ก็ไม่เห็น ผมก็เลยจำเป็นต้องแสดงความคิดเห็นใน Facebook และหลายท่านก็อยากจะให้ผมออกคลิปอธิบายให้ละเอียดว่าไอ้ที่ผมกล่าวหาเขาว่าปั่นข่าวหลอกลวงคนไทยมันเป็นยังไง ถ้าเห็นตามโพสต์ในสื่อก็จะมีตั้งแต่โลกตะลึง แจ็คพอตแตกขุมทรัพย์ สี่หมื่นสี่พัน ล้านล้านบาท พบลิเธียมในไทย สิบห้า ล้านตัน ผลิตแบต อี วี ได้สามชั่วโคตร ไทยรวยเละ เจอโคตรแร่อันดับสามของโลก มากกว่าชิลีซะอีก จะเป็นรองก็แต่อาร์เจนตินากับโบลิเวีย และเนื่องจากมีผู้คอมเมนต์มากเหลือเกิน คอมเมนต์ที่จะโผล่มาให้ผมเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิก รวมถึงสมาชิกมีสิทธิ์ถามผมได้ ในส่วนที่เป็นโพสต์ของสมาชิก สมัครสมาชิกได้โดยการกดปุ่มจอย เป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าคนไทยสามารถผลิตโกโก้แมสช็อกโกแลต มีเซโรโทนินมากกว่าดาร์กช็อกโกแลตที่คุณซื้อมาจากต่างประเทศเป็นสิบเท่า เหมาะสำหรับคนที่นอนหลับไม่เต็มอิ่ม นอนไม่พอมีความเครียด และส่งเสริมการรักษาโรคซึมเศร้า อันนี้ใช้น้ำตาลจากหัวผักกาด ซื้อได้ที่ ไลน์ at loys dot choice ตามสไลด์ที่เห็น เอาละกลับเข้าสู่เนื้อหา ก่อนอื่นขอปูพื้นฐานธรณีวิทยานิดหนึ่ง แม้ว่าผมจะไม่ได้จบทางธรณีวิทยา แต่ก็เรียนมาบ้าง แล้วก็อาศัยศึกษาด้วยตัวเอง จนผมเคยเป็นที่ปรึกษาทางธรณีวิทยาการคำนวณแหล่งแร่แหล่งน้ำมัน ให้กับบริษัทสำรวจยักษ์ใหญ่ของไทย การคำนวณสถิติธรณีวิทยา เป็นวิชาที่ผมสอนให้กับนักธรณีวิทยาในบริษัทใหญ่ๆ และผมก็เป็นประธานบอร์ดวิชาการสาขาเหมืองบนดินของวิศวกรรมสถานของแคนาดา หินอัคนีที่เกิดจากแมกมาเนี่ยมันมีหลายแบบ ไอ้แบบที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือแกรนิตที่เอามาทำเคาน์เตอร์ท็อปในครัวอย่างเงี้ย หรือเอามาแกะสลัก แต่มันมีหินอัคนีอยู่ชนิดหนึ่งที่นักธรณีวิทยาเหมืองแร่เสาะหากันมากเลย เรียกว่า pegmatite ก็คือแมกมามันจะแทรกตัวเข้าไปตามร่องหิน รอยต่อ รอยแตกของหิน เกิดเป็นสายแร่ และมันมีผลึกใหญ่ อย่างรูปภูเขาที่คุณเห็นเนี่ยไม่ไกลจากบ้านผม เห็นรอยต่อรอยแตกชัดเจน แล้วถ้าไปตัดออกมาเป็นแผ่นๆ คุณสมบัติมันเหมือนกับแกรนิต แต่ว่าลายของมันเนี่ยจะใหญ่ มันจะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแผ่น แต่ละแผ่นตัดออกมาแล้วไม่เหมือนกัน อย่างที่คุณเห็นที่เคาน์เตอร์ท็อปครัวของบ้านผมเนี่ย อันนี้ก็คือเพกมาไทต์ไม่ใช่แกรนิต สังเกตได้ว่าลายมันใหญ่ ถ้าเป็นแกรนิตแล้วลายมันจะเล็กๆ ทั้งแผ่นมันจะมีลายคล้ายๆกันหมด เพกมาไทต์มันเป็นหินที่หายากกว่าแกรนิต เพกมาไทต์ก็เหมือนแกรนิต องค์ประกอบมันคล้ายๆกัน ก็คือควอตซ์ ภาษาไทยเรียกว่าเขี้ยวหนุมาน เฟลสปา ภาษาไทยเรียกว่าหินฟันม้า หรือแร่ฟันม้า แล้วก็ไมก้า ไมก้าเนี่ยอาจจะเป็นแร่ที่คนเล่นวิทยุรุ่นลุงอย่างผมคุ้นเคย ไอ้ไมก้าที่ว่านี้มันก็มีหลายชนิด แต่มันมีอยู่สองชนิดเท่านั้นที่มีลิเธียมออกไซด์สูงกว่าไมก้าชนิดอื่น ก็คือสปอตดูมีน และพิโดไลต์ หินเพกเมนไทต์ที่มี lepidolite สูงๆเนี่ย มันก็อาจจะมีแค่ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองของก้อนหิน ที่เหลือมันก็เป็นควอตซ์ มันก็เป็นเฟลสปา หรือไมก้าอื่นๆที่ไม่ใช่ ผมอยากให้คุณดูรูปนี้ คุณเห็นสีม่วงชมพูปริมาณแค่ไหน นี่คือกระเทาะเอามาเฉพาะส่วนที่ว่ามันเข้มข้นสูงๆแล้ว มันไม่ใช่ว่าทั้งก้อนมีแต่ lepidolite แต่ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนมากที่สุด เป็นการตีความของสื่อ หรืออาจจะเป็นหน่วยงานราชการที่ส่อสื่อข้อมูลให้สื่อไปตีความผิด และแน่นอนราชการเขาก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของเขา สื่อก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของสื่อ เพราะว่าสื่อก็รับข้อมูลทั้งหมดมาจากราชการอีกทีหนึ่ง นั่นก็คือมันไม่ใช่มีลิเธียมออกไซด์ ยี่สิบห้า ล้านตัน มันมีหินแพกมาไทต์เนี่ย ยี่สิบห้า ล้านตัน โดยประมาณมันอาจจะคาดเคลื่อนบวกลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วก็ไม่ใช่มีแร่ lepidolite ยี่สิบห้า ล้านตัน และจากประสบการณ์การทำเหมืองของผม ผู้ร่วมงานทางธรณีวิทยา ผมบอกได้อย่างเดียวก็คืออย่าไปเชื่อนักธรณีวิทยาเหมืองแร่มาก มันเหมือนกับเซลแมนขายรถมือสอง บอกสรรพคุณรถมาดีเท่าไหร่ ให้เอาสองไปหาร นักธรณีวิทยาเหมืองแร่ก็เช่นกัน ชอบเชิญชวนให้คนอื่นมาลงทุน พูดอะไรมาคุณต้องเอาสี่หาร ไม่ใช่สองหาร ต่อให้มีอยู่ใต้ดิน ยี่สิบห้า ล้านตัน ไอ้ที่คุ้มทุนคุ้มค่าอยู่ไม่ลึกและมีเกรดแร่ใช้ได้เนี่ย ประเมินว่ามีแค่ครึ่งเดียว ก็คือ สิบสอง ล้านตัน ถ้าเกิดคุณต้องการจะขุดมา ยี่สิบห้า ล้านตัน คุณต้องเปิดบ่อกว้างมาก มันอาจจะไม่คุ้ม มันอาจจะกระทบสิ่งแวดล้อม หรือได้แร่ที่เกรดต่ำ พอได้หินขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณก็ต้องเอาหินมาบด เอามาลอยหินที่เรียกว่าลอยแร่หรือแยกแร่ เอาไอ้ส่วนที่เป็นสีชมพูสีม่วง และพิโดไลท์เนี่ยเอาออกมา และต่อให้ในธรรมชาติมันมี lepidolite ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหิน แต่ด้วยการลอยแร่ คุณไม่มีทางที่จะแยกมันออกมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก แยกได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เก่งแล้ว พูดง่ายๆ จากหินที่ขุดขึ้นมา สิบสอง ล้านตันเนี่ย จะได้หินที่เป็นแร่แค่ สอง ล้านตัน และหลังจากที่คุณได้แร่ออกมาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ลิเธียม ลิเธียมออกไซด์มันมีอยู่ในนั้น และมันมีอยู่อย่างเก่งก็ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละในแหล่งนี้ นี่คือเอาตามเว็บไซต์ของบริษัทที่ไปสำรวจเลยนะ คุณก็ต้องเอาสินแร่ที่ว่านี้มาต้มด้วยกรดกำมะถัน อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ผมไม่รู้ว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาจะคิดยังไง แต่เอาละ ต้มออกมาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะได้ลิเธียม สองเปอร์เซ็นต์ ที่มันแทรกอยู่ บางส่วนของลิเธียมมันก็ไม่ออก บางส่วนมันก็ออก ตีซะว่ามันสามารถกู้ออกมาได้ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆ สกัดได้แค่ สามหมื่น ตันเท่านั้นแหละ และนี่คือภาพใหญ่ที่ผมอยากให้คุณเห็น หิน pegmatite ยี่สิบห้า ล้านตัน ตามที่ประเมินไว้ แต่ต้องบอกว่าบวกลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีความคลาดเคลื่อนสูงมาก สมมุติว่า ยี่สิบห้า ล้านตันจริง ไอ้ที่ว่าคุ้มอ่ะ แล้วก็ขุดขึ้นมาได้ คุ้มค่าเนี่ย แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแหละ ตีไป สิบสอง ล้านตัน ไอ้แร่และพิโดไลท์ หลังจากที่คุณบดแล้วก็แยกออกมาได้เนี่ย มันเหลือแค่หนึ่งในหกเท่านั้นเอง ตีไป สอง ล้านตัน ไอ้ สอง ล้านตันที่ว่าเนี้ย มันมีลิเธียมออกไซด์อยู่ในนั้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ และไม่ใช่ว่าคุณจะสกัดลิเธียมออกไซด์ออกมาได้หมด สองเปอร์เซ็นต์ ผมประมาณว่าสกัดได้ สามในสี่ เพราะฉะนั้นจากที่คาดว่าจะมีลิเธียมออกไซด์ สี่หมื่น ตัน มันก็เหลือ สามหมื่น ตันเท่านั้นแหละ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมจะต้องปล่อยข่าวแบบนี้ออกมา ทั้งๆที่รู้ว่าในที่สุดก็จะมีคนจับได้ว่ามันเป็นข่าวเท็จ หรือต้องการออกมากลบข่าวอื่น หรือนี่มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงของระบบประชาสัมพันธ์ของราชการไทย มีข่าวบางอย่างที่สำคัญมากและผมอยากจะให้คุณทำความเข้าใจให้ดี ก็คือเรื่องของการเลือกสวสมาชิกวุฒิสภา และผมจะแนบคลิปเอาไว้ วุฒิสมาชิกนั้นมีมากถึงหนึ่งในสามของรัฐสภา และเป็นสสปัดเศษไม่มีพรรคไม่มีประโยชน์ และการที่คุณจะยุบวุฒิสภาทิ้งไปได้ คุณจะต้องเข้าไปเป็นวุฒิสมาชิก เพื่อที่จะโหวตแก้รัฐธรรมนูญ โหวตยุบวุฒิสภาซะ ให้เหลือแค่สภาเดียว ประหยัดงบประสิทธิภาพสูง เพราะว่าต้องสังกัดพรรคการเมือง ต้องมีจุดยืนทางการเมือง ไม่สามารถทำตัวแบบสสปัดเศษได้ เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม และฝากเอาไว้คลิปชุดสุขภาพ หลายคนลดน้ำหนักได้เยอะมาก สุขภาพดีมาก ชีวิตเปลี่ยน จากการดูคลิปสุขภาพของผมแล้วนำไปปฏิบัติ ดูคนที่ประสบความสำเร็จได้จาก Facebook กลุ่มกินน้อยอิ่มนาน ตามที่เห็น สวัสดีครับ อย่างหุ่นของผมเนี่ย ถ้าเป็น boomer เขาก็บอกว่าเป็นหุ่นจับกัง ดูไม่มีอันจะกิน ขณะที่ Gen Z เขาเรียกว่า auto mode เป็นหุ่นของคนที่มีอันจะกิน มีเวลาว่างให้กับตัวเอง มีเวลาออกกำลังกาย เข้าโรงยิม ขณะที่คนอ้วนเป็นหุ่นของคนที่กินแต่อาหารขยะ หักห้ามใจตัวเองไม่ได้ และเทคนิคสำคัญในการลดน้ำหนักก็คือ ไอ เอฟ ที่ผมสอนให้คนจำนวนมากนับแสน รวมกันแล้วลดน้ำหนักได้กันเป็นล้านกิโล นอกจากลดน้ำหนักแล้วยังช่วยเสริมการรักษาโรค เอ็น ซี ดี ตั้งแต่เบาหวานหัวใจไตเกาต์ความดัน และผมสอนให้ฟรีใน Facebook กลุ่มกินน้อยอิ่มนาน มีสมาชิกที่ช่วยแชร์ประสบการณ์ การทำ ไอ เอฟ อดยังไงไม่ให้หิว ไม่เสียค่าใช้จ่าย สิ่งที่ผมชอบพูดก็คือความเข้าใจผิด ผมต่อสู้กับน้ำมันพืชขวดใส ผมไม่สนับสนุนให้คนกินน้ำมันพืชขวดใส และหันมากินน้ำมันหมู และความเข้าใจผิดอีกอันนึงก็คือปลากระป๋อง เขามองว่าเป็นอาหารจังฟู้ดที่ไม่ควรกิน แต่ว่าปลากระป๋องที่ได้มาตรฐาน ส่งออกไปอเมริกาในยุโรปถือว่าเป็น superfood เป็นของดี และด้วยความกรุณาของบริษัทไทยยูเนียน ก็ผลิตตามมาตรฐานในประเทศพัฒนาแล้ว ตามสเปคตามรสชาติที่ผมกำหนด เครื่องเทศประมาณ สิบ กว่ารายการ ที่ผมทำกินเอง แล้วก็มีคนอยากจะให้ผมทำขาย ก็สามารถสั่งซื้อผมตามสไลด์ที่เห็น ราคานี้ถือว่าขายถูกมาก ค่าวัตถุดิบกับค่าแรง บวกกำไรนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมแนะนำให้คนกินเบอร์รี่ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ต้องกินมาก แต่ขอให้กินทุกวัน มันเปรียบได้กับอาหารเสริมตามธรรมชาติ มันเป็นส่วนที่ดีที่สุดของผลไม้ และมันมีน้ำตาลน้อย และถ้าเกิดคุณมีสตางค์นะ คุณหาซื้อ Extra Virgin Olive Oil เอาของแท้ ถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไลน์ตามที่เห็น ของแท้ถ้าเกิดคุณเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไข รสชาติมันหอม กลืนง่าย ไม่บาดคอแบบของปลอมหรือของปลอมปน
เหมือนในคลิปเลย ใช่ ครับผมแต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
ทำ ไอ เอฟ ผมกินวันละหนึ่งมื้อ
อ่า
เราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ย หรือกินแบบอดอดอยากอยากๆนะอายุมันยืน
<laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อ๋อ อืม
อายุสั้น ไอ้หนูที่อดอดอยากอยากอ่ะ ปรากฏว่ามันแก่ช้า ผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ แต่ว่าคอมเมนต์ที่จะโผล่มาให้ผมเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิกที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ ที่ท้ายชื่อเขาเวลาเขาคอมเมนต์ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้โดยการกดปุ่มจอย